สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า โลกพระศุกร์ ตอนที่หนึ่งค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โลกพระศุกร์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ตลอดเวลาที่จรวดยานหรือพาหนะอากาศ วิ่งไปด้วยความเร็วสูงสุด ราวกับปาฏิหาริย์ พลนิกรกิมหงวนท่านเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้ว ต่างได้รับความตื่นเต้นเหลือที่จะกล่าว พาหนะอากาศสามารถทำความเร็วได้ถึงชั่วโมงละ สามพัน ไมล์ ซึ่งไม่เคยปรากฏว่ามีเครื่องบินหรือจรวดยานของชาติใดที่บินได้รวดเร็วเช่นนี้ คิดเฉลี่ยแล้ว พาหนะอากาศของดิเรกเดินทางได้วันหนึ่งถึงแสนไมล์ ณ บัดนี้ทั้งหกคนอยู่ในจักรวาลอันเวิ้งว้างว่างเปล่า และปราศจากความมืด เพราะไม่มีอะไรบดบังดวงอาทิตย์ นาฬิกาที่หอบังคับการบอกเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตรง พาหนะอากาศได้เดินทางมาจากโลก ยี่สิบหก ชั่วโมงแล้ว ดอกเตอร์ดิเรกใช้เครื่องอัตโนมัติบังคับจรวดยานของเขา แต่คอยระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา ความตื่นเต้นทำให้ทุกคนไม่รู้สึกง่วงเหงาหาวนอนเลย ส่วนอาหารก็กินกันน้อยที่สุด เพราะไม่รู้สึกหิว ทุกคนได้แลเห็นดวงดาวกลาดเกลื่อนจักรวาล ภายนอกจรวด สลัวราง คล้ายกับตอนรุ่งอรุณ หรือใกล้พลบ แต่ไม่มีเวลากลางคืน มองแลเห็นดวงอาทิตย์ตลอดเวลา สี่สหายกับท่านเจ้าคุณและเจ้าแห้ว ยืนอยู่ข้างหน้าต่างด้านขวาในห้องบังคับการ ไกลออกไปเบื้องหน้าโน้น สายตาทั้งหมดกำลังมองดูโลกพระจันทร์ ซึ่งมีขนาดดวงกลมใหญ่มหึมา พอๆกับสนามหลวง พาหนะอากาศของเรามาได้ครึ่งทางระหว่างโลกกับดวงจันทร์แล้ว ดิเรกอธิบายด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม แสดงความภาคภูมิใจเป็นล้นพ้น เราเดินทางมาได้แสนไมล์เศษ ใช้เวลาเดินทาง ยี่สิบหก ชั่วโมงกับ สิบห้า นาที พลพัชราภรณ์ยกมือขวาเกาะบ่านายแพทย์หนุ่ม กันยอมสารภาพว่า กันตื่นเต้นที่สุดเพื่อนรัก มันไม่ผิดอะไรกับความฝัน คงไม่มีมนุษย์คนใดที่จะเดินทางมาไกลจากโลกได้ถึงเพียงนี้ กิมหงวนถามขึ้นว่า จรวดยานของเราจะต้องไปแวะที่โลกพระจันทร์ไหมดิเรก นายแพทย์หนุ่มพยักหน้า ต้องแวะแน่นอน แต่เราจะร่อนลงที่โลกพระจันทร์หรือไม่นั้น ต้องแล้วแต่เหตุการณ์ ขณะนี้เราเกือบจะพ้นความดึงดูดของโลกเราแล้ว นิกรขมวดคิ้วย่น เอ๊ะ โลกมันดูดได้ด้วยหรอวะ เจ้าแห้วสอดขึ้น รับประทานคงคล้ายๆกับผมดูดกัญชา นิกรยกฝ่ามือผลักหน้าเจ้าแห้ว ทะลึ่งนะ เขาจะพูดกันเป็นงานเป็นการ และนายจอมทะเลนก็หันมาทางด็อกเตอร์ดิเรก มันดูดยังไงวะหมอ ดิเรกอมยิ้ม ถ้าจะอธิบายตามหลักวิชาดาราศาสตร์ แกก็คงจะไม่เข้าใจ จะขออธิบายแต่เพียงสั้นๆว่า ในจักรวาลนี้ ดาวพระเคราะห์ต่างๆได้หมุนรอบดวงอาทิตย์ และได้รับการดึงดูดจากดวงอาทิตย์ จึงเปรียบเหมือนว่า ดาวพระเคราะห์เป็นบริวารของดวงอาทิตย์นั่นเอง ถ้าหากว่าดวงอาทิตย์ไม่ดึงดูดไว้ ดาวพระเคราะห์ก็จะมีทางโคจรไม่เป็นระเบียบคือลอยเปะปะไป โลกของเราเป็นดาวพระเคราะห์ดวงหนึ่ง อยู่ในความดึงดูดของดวงอาทิตย์เช่นเดียวกัน กิมหงวนว่า ทั้งดึงทั้งดูดใช่เหรอ ถูกแล้ว ดึงเสียก่อนแล้วถึงจะดูด ดิเรกพูดหน้าตาขึงขัง ขณะนี้เรายังอยู่ในความดึงดูดของโลก แต่ในราว สิบสามนาฬิกาของวันนี้ จรวดยานของเราจะหลุดพ้นจากการดึงดูดของโลกเข้าสู่การดึงดูดของดวงจันทร์ และเราจะรู้ได้ก็คือ จรวดยานของเราจะวิ่งเร็วกว่านี้อีกสี่เท่า คือวิ่งได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ไมล์ต่อชั่วโมง เจ้าคุณปัจจนึกยิ่งเพิ่มความตื่นเต้นแปลกใจขึ้นไปอีก ทำไมถึงวิ่งเร็วนักดิเรก ดร.ณรงค์ฤทธิ์หัวเราะฮือฮืออัดยาเส้นบรรจุกล้องแล้วจุดสูบ คุณพ่อเคยเห็นดาวตกไหม เคย นิกรสอดขึ้น อย่าไปทักเชียวนะครับ ประเดี๋ยวเข้าท้องหมา ดิเรกกลืนน้ำลายเอื้อก ยกมือเท้าสะเอว อยู่ไม่ฟังก็ยืนเฉยๆ ฝรั่งไม่ชอบให้ขัดคอ และเขาก็หันมาพูดกับท่านเจ้าคุณต่อไป ดาวตกหรือผีพุ่งใต้คือสะเก็ดดาวนั่นเอง กิมหงวนหัวเราะคิก <laughs> ดาวมีสะเก็ดเหมือนกันเหรอหมอ อ้าว นิกรอุทาน ก็ดาวมันเป็นแผลนี่ว่าพอแผลหายก็ตกสะเก็ด เจ้าคุณปัจจนึกขบกรามแน่น โธ่ไอ้สองคนนี่ ประเดี๋ยวพ่อเตะเอาไปนอกจรวดเลย ไอ้เราหรืออยากจะถามเอาความรู้ขัดคอซะเรื่อยเชียว นิกรกับกิมหงวนเลี่ยงออกไปยืนห่างๆ ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะ ดร.ดิเรกจึงอธิบายต่อไป ดาวตกก็คือสะเก็ดดาวนั่นแหละครับคุณพ่อ เมื่อมันวิ่งเข้ามาสู่ความดึงดูดของโลกเรา มันก็พุ่งตรงลงมาและทวีความเร็วขึ้นตามลำดับในราวชั่วโมงละหนึ่งหมื่นไมล์ จรวดยานของเราก็เช่นเดียวกันกับดาวตกหรือผีพุ่งใต้นั่นเอง เมื่อพ้นความดึงดูดของโลกเข้าสู่ความดึงดูดของดวงจันทร์ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องยนต์ ปล่อยให้มันพุ่งเข้ามาหาดวงจันทร์ได้เอง เหมือนกับเราอยู่บนตึกสูงโยนก้อนอิฐออกไปนอกหน้าตึก ก้อนอิฐก็จะลอยละลิ่วลงสู่พื้นดิน เท่าที่ผมอธิบายมาเนี่ยคุณพ่อคงจะเข้าใจดีแล้ว เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มแห้งๆ <laughs> ไม่รู้เรื่องโว้ย ดิเรกทำคอย่น ผมสวดเสียเป็นคุ้งเป็นแควคุณพ่อไม่รู้เรื่อง นิกรพูดเสริมขึ้นอีก เหมือนสีซอให้ควายฟัง ท่านเจ้าคุณแยกเขี้ยว ยกมือชี้หน้าลูกเขยจอมทะเลนของท่าน ชักจะมากไปโว้ยไอ้กร แกว่าข้าเป็นควายหรือ เอ ไอ้นี่ทะลึ่งหนักมือขึ้นทุกที นิกรหัวเราะ <laughs> ไอ้หงวนมันกระซิบให้ผมพูดอย่างนี้นี่ครับ อาเสียยกมือเขกกบาลนิกรดังโป๊ก นี่แน่ต้องซัดด้วย ดร.ดิเรกเดินไปที่แผงมาตราต่างๆตรวจดู ไม่ได้มีอะไรบกพร่อง แล้วเขาก็พยักหน้าเรียกพลนิกรกิมหงวนกับท่านเจ้าคุณและเจ้าแห้วเข้ามาหา ไอเสีย แกอยากเห็นโลกเราไหม กิมหงวนลืมตาโพลงไหนอยู่ทางไหน นายแพทย์หนุ่มเอื้อมมือกดปุ่มไฟฟ้า หน้าต่างบานเกล็ดทางซ้ายมือค่อยๆเลื่อนลงทันที เขาชี้มือไปที่ช่องกระจก ดูโน่น ที่นั่นแหละ คือโลกของเราละ ทุกคนมองผ่านหน้าต่างกระจกออกไป มันไม่ผิดอะไรกับตกอยู่ในความฝัน ไกลออกไปเบื้องหน้าโน้น วงกลมมหึมาปรากฏเด่นชัด และสังเกตได้ว่ากำลังหมุนช้าๆ เจ้าแห้วมองดูแทบไม่กระพริบตา คุณหมอขอรับ บ้านเราอยู่ตรงไหนละขอรับ ดิเรกยกมือเกาศีรษะ ไอ้เวรเอ้ย โลกเราเนี่ยมีเนื้อที่เกือบสองร้อยล้านตารางไมล์ ยังเห็นขนาดสนามม้าเท่านั้น แล้วบ้านเราจะมองเห็นได้ยังไงกันวะ นิกรถามขึ้นทันที เดี๋ยวดิเรก เนื้อที่ของโลกเรากี่ล้านตารางไมล์นะ เจ้าคุณปัจจนึกทำตาเขียว ไอ้นี่เคราะห์ร้ายซะแล้ว แกจะกระเซ้าฉันไปถึงไหนวะ ความจริงฉันหัวล้านก็ไม่ได้ไปหนักกระบาลแกนี่นา ไม่เคยทำให้แกเดือดร้อนเลย กิมหงวนดุนิกรบ้าง ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ล้อซะเรื่อย ควรจะรู้บ้างสิว่าคนหัวล้านน่ะใจน้อย ทันใดนั้นเอง พาหนะอากาศก็สั่นสะเทือน มีอาการโคลงเคลงผิดปกติ พลกับนิกรล้มลงบนพื้น กิมหงวนซวนเซมาปะทะกับเสาเหล็กต้นหนึ่ง เจ้าคุณปัจจนึกหัวชนผนังจรวดดังโป๊ก ดิเรก เสียงหวนร้องลั่น อะไรกันโว้ย เครื่องเสียเหรอ ดรดิเรกไม่ยอมตอบคำถาม เขานั่งบังคับเครื่องอย่างใจเย็น เข็มวัดระยะความเร็วเลื่อนปรูดขึ้นผิดปกติ จาก สามพัน ไมล์เป็น สี่พัน และเพิ่มขึ้นอีกตามลำดับ สามเกลอกับท่านเจ้าคุณและเจ้าแห้วรีบนั่งลงบนเก้าอี้นวมข้างหลังนายแพทย์หนุ่ม เสียงครางกระหึ่มของพาหนะอากาศสงบเงียบลงทันที เฮ้ เจ้าคุณปัจจนึกอุทาน มีอะไรเกิดขึ้นหรือดิเรก นายแพทย์หนุ่มหันมายิ้ม ไม่ต้องกลัวครับ เราเข้าสู่ความดึงดูดของดวงจันทร์แล้ว ดูเข็มวัดความเร็วสิครับ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจรวดเราขณะนี้วิ่งเร็วถึง ห้าพันห้าร้อย ไมล์แล้ว ผมกะว่าในราว ยี่สิบนาฬิกา เราจะถึงโลกพระจันทร์โดยสวัสดิภาพ และถ้าเราไม่แวะลงบนดวงจันทร์ เราก็จะแล่นวนเวียนในระยะต่ำเพื่อถ่ายภาพยนตร์ไว้เป็นหลักฐาน ต่อจากนั้นเราก็จะเดินทางไปโลกพระศุกร์ พลกล่าวกับดิเรกว่า แวะลงที่โลกพระจันทร์เถอะดิเรก การถ่ายภาพยนตร์ คนเขาอาจจะไม่เชื่อถือก็ได้ เราควรจะได้อะไรเป็นหลักฐาน เป็นต้นว่าคนหรือวัตถุ ดิเรกหัวเราะเบาๆ <laughs> กันเชื่อว่าในดวงจันทร์คงจะมีแต่ภูเขาน้ำแข็งและความเปล่าเปลี่ยวอ้างว้าง ไม่มีพืชและสัตว์อาศัยอยู่เลย แกดูสิพล มองดูพระจันทร์แล้วก็มองโลกเรา โลกพระจันทร์เป็นสีขาวโพลนคล้ายกับหิมะ โลกเราเป็นสีชมพูปนสีเขียว สีชมพูอ่อนคือแสงอาทิตย์ ส่วนสีเขียวอ่อนคือพืชและภูเขานั่นเอง
นักดาราศาสตร์ทั้งหลายก็เชื่อว่า ดวงจันทร์คือโลกที่เย็นแล้วและไม่มีอากาศหุ้มห่อเปลือกโลก พืชและสัตว์จึงไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ ถ้าเรานำพาหนะอากาศร่อนลงบนพื้นที่แห่งใดแห่งหนึ่งในดวงจันทร์ เราก็อาจจะทำได้ แต่ถ้าบนดวงจันทร์ไม่มีอากาศ เราก็ออกไปจากจรวดนี้ไม่ได้
เจ้าคุณปัจจนึกว่า
ลองดูดิเรก นำจรวดยานของเราร่อนลงโลกพระจันทร์เถอะ โอเค
ดิเรกรับคำและขับจรวดยานของเขาต่อไป นิกรพูดกับเจ้าแห้ว
เตรียมจัดอาหารกลางวันได้แล้วไอ้แห้ว สำหรับข้า มื้อนี้ขอไส้กรอกไข่ดาวหนึ่งจานแซนด์วิชสักสิบชิ้น ขนมปังทาเนยสักสามสี่แผ่น กล้วยหอมสามใบก็พอแล้ว
เจ้าแห้วหัวเราะ <laughs> รับประทานพอแล้วของคุณเนี่ยคนอื่นรับประทานได้ถึงสามคน พูดจบเจ้าแห้วก็เดินไปห้องครัวเพื่อประกอบอาหารกลางวัน ความคาดคะเนของด็อกเตอร์ดิเรก เป็นไปโดยถูกต้อง พาหนะอากาศใกล้ดวงจันทร์เข้ามาทุกที วงกลมยักษ์ใหญ่ขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งเป็นขอบวงกลมสุดสายตาแลเห็นภูเขาอย่างถนัด ในราวยี่สิบนาฬิกาเศษ จรวดยานก็ถึงห้วงเวหาของโลกพระจันทร์ เข็มวัดระยะความสูงบอกให้รู้ว่า จรวดอยู่สูงจากพื้นดินประมาณสามสิบห้าไมล์ นายแพทย์หนุ่มบังคับพาหนะอากาศร่อนต่ำลงมาอีก เครื่องยนต์ของจรวดยานทำงานตามปกติ พาหนะอากาศใช้ความเร็วเพียงห้าร้อยไมล์ต่อชั่วโมงเท่านั้น ต่ำลงมาและต่ำลงมาทุกที แล้วทุกสิ่งทุกอย่างบนพิภพโลกพระจันทร์ก็มองเห็นถนัดชัดเจน เต็มไปด้วยขุนเขาและสลับซับซ้อน ปราศจากทะเลและแม่น้ำลำคลอง มองไปทางไหนเห็นแต่น้ำแข็งขาวโพลนไปทั่วทุกหนทุกแห่ง แน่นอนแหละ จากสายตาที่มองอยู่นี้ ทุกคนรู้ว่าดวงจันทร์เป็นโลกที่มีแต่ความอ้างว้าง ปราศจากสิ่งที่มีชีวิตแม้กระทั่งพืช
เฮ้ ร่อนลงนะเว้ยพวกเรา
นายแพทย์ดิเรกส่งเสียงเอตโร พลพยักหน้า
ลงเถอะหมอ ขอให้กันได้เหยียบพื้นโลกพระจันทร์หน่อยเถอะวะ เราได้มาพบเห็นดวงจันทร์แล้ว ซึ่งไม่มีมนุษย์คนใดจะมาถึงนอกจากพวกเราเท่านั้น เจ้าแห้วหันมาถามนิกร รับประทานคงจะมีกระต่ายอยู่เพียงตัวเดียวนะขอรับ กระต่ายที่เรามองเห็นจากโลกของเรา นิกรถอนหายใจเบาๆ เฮ้ยโธ่ไอ้แห้วเอ้ย มึงนี่มันโง่พอๆกับควายทีเดียว เจ้าแห้วอมยิ้ม รับประทานนั่นนะสิขอรับ คุณหญิงท่านก็ว่าอย่างนั้น นิกรอดหัวเราะไม่ได้ <laughs> กระต่ายตะวักตะบวยที่ไหนกันวะ เรามองให้เห็นเป็นกระต่ายมันก็เหมือนกระต่าย เราจะมองให้มันเป็นช้างมันก็เป็นช้าง ความเร็วของพาหนะอากาศลดลงตามลำดับ และร่อนต่ำลงทุกที ดอกเตอร์ดิเรกบังคับเครื่องด้วยความระมัดระวัง เมื่อใกล้จะถึงพื้นดิน นายแพทย์หนุ่มก็ปลดฐานลูกล้อออก ล้อยางขนาดใหญ่ค่อยๆโผล่ออกมาจากใต้ท้องของจรวดยาน และค่อนมาทางหัว ครั้นแล้ว พาหนะอากาศก็กระทบพื้นโลกพระจันทร์แผ่วเบา แต่มันกระดอนสูงขึ้นผิดปกติ ดอกเตอร์ดิเรกพูดกับพรรคพวกของเขา
ดวงจันทร์เล็กกว่าโลกของเราหลายเท่า ความดึงดูดจึงมีน้อยกว่าโลกเรา สังเกตดูสิ จรวดของเรากระดอนขึ้นผิดปกติเมื่อล้อของมันสัมผัสพื้นดิน เราจะต้องเสียเวลานิดหน่อยในการนำจรวดลง แต่ตอนบินขึ้นจากพื้นดิน จรวดจะขึ้นได้อย่างรวดเร็วที่สุด
พาหนะอากาศบินเป็นวงกว้างในบริเวณที่ราบแห่งหุบเขาแห่งหนึ่ง พื้นดินเป็นสีขาวสะอาด นั่นคือน้ำแข็งที่ปกคลุมผิวโลกพระจันทร์โดยทั่วไป สักครู่หนึ่ง ดอกเตอร์ดิเรกก็นำจรวดยานของเขาร่อนลงสู่พื้นดินอีกครั้งหนึ่ง จรวดยานกระดอนขึ้นและวิ่งไปบนลานน้ำแข็งมหึมานั้น ในที่สุดก็หยุดนิ่ง ดอกเตอร์ดิเรกจดไว้ในสมุดบันทึกการเดินทางทันที เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีของโลกมนุษย์ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พาหนะอากาศได้ร่อนลงสู่ดินแดนตอนหนึ่งของโลกพระจันทร์โดยสวัสดิภาพ แล้วนายแพทย์หนุ่มก็ลุกขึ้นยืน เขาตรวจดูเครื่องวัดอากาศภายนอก แล้วเขาก็ยิ้มออกมาได้
นักดาราศาสตร์โดยมาก คาดผิดที่เชื่อว่าโลกพระจันทร์ไม่มีอากาศห่อหุ้ม จากเครื่องวัดอากาศของเราปรากฏว่า โลกพระจันทร์มีอากาศเช่นเดียวกับโลกของเรา แต่อากาศหนาวเย็นจัดยิ่งกว่าขั้วโลกเหนือ พืชและสัตว์ต่างๆจึงไม่อาจจะมีได้
เจ้าคุณปัจจนึกถามว่า
เราจะลงไปข้างล่างได้ไหม
ดิเรกพยักหน้า
ได้ครับ แต่เราจะต้องสวมเสื้อขนสัตว์ สวมหมวกครอบพลาสติกและนำหม้อออกซิเจนติดตัวลงไปด้วย
ว่า กิมหงวนคราง
ไอ้เครื่องนั้นน่ะมันรุ่มร่ามจะตายโหง ไม่ต้องหรอกวะกันลงไปอย่างนี้ก็ได้
ดิเรกหัวเราะ
<laughs> ก็ตามใจ การรับรองว่า ถ้าแกลงไปอย่างเงี้ยอย่างช้าในห้านาทีเท่านั้น จมูกและหูของแกก็ต้องหลุด เลือดในตัวของแกจะกลายเป็นน้ำแข็ง ถ้าหากว่าแกทนอากาศที่โลกพระจันทร์ได้ พืชสัตว์และมนุษย์ก็คงจะมีอาศัยอยู่ในโลกนี้
นิกรถามอย่างเป็นงานเป็นการ สายตาของเขามองผ่านช่องกระจกไปข้างนอกจรวด
เท่าที่เรารู้กัน ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองและหมุนรอบโลกเราไม่ใช่หรือหมอ ออไร ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองในเวลายี่สิบเจ็ดวันต่อหนึ่งรอบหมายความว่า วันหนึ่งของโลกพระจันทร์คือยี่สิบเจ็ดวันของโลกมนุษย์ เป็นเวลากลางคืนสิบสามวันครึ่ง และเป็นเวลากลางวันอีกสิบสามวันครึ่ง ขณะนี้เวลาที่โลกมนุษย์ในประเทศไทยเป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาที ซึ่งเป็นเวลากลางคืน แต่โลกพระจันทร์เป็นเวลากลางวัน
กิมหงวนสอดขึ้น
แล้วทำไมไม่เห็นดวงอาทิตย์ล่ะ
ดิเรกอธิบายว่า
เพราะบรรยากาศที่นี่หนาวจัดมาก มีละอองน้ำหิมะปกคลุมไว้ทั่ว จึงไม่อาจจะแลเห็นดวงอาทิตย์หรือดวงดาวอื่นๆในจักรวาล ถ้าหากว่าแกไปเที่ยวขั้วโลกเหนือของโลกเรา สภาพดินฟ้าอากาศก็คล้ายๆกับที่นี่นั่นแหละ ต่างกันก็คืออุณหภูมิของโลกพระจันทร์ต่ำกว่าขั้วโลกเหนือของเรามาก
กิมหงวนถอนใจเฮือกใหญ่
เฮ้ย ป่วยการอธิบายว่ะ แกอธิบายอีกห้าวันกันก็ไม่รู้เรื่อง ยุ่งเหยิงชิบหายเลย พระจันทร์เดินรอบโลก โลกเดินรอบดวงอาทิตย์ พระอาทิตย์ดูดโลกไว้ และโลกดูดดาวนพเคราะห์ดวงอื่น ล้วนแต่ไม่น่าเชื่อ ดูดกันไปดูดกันมา อีกหน่อยโลกก็คงชนกันชิบหายหมด
คราวนี้พลกับเจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะลั่น ดอกเตอร์ดิเรกกับคณะของเขาออกจากห้องบังคับการเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง ในสิบนาทีนั่นเอง ประตูเหล็กกล้าของพาหนะอากาศก็ค่อยๆเปิดออกด้วยเครื่องไฟฟ้า
นายแพทย์หนุ่มเดินนำหน้าพาคณะของเขาลงมาจากจรวดยาน ทุกคนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าขนสัตว์ขนาดหนา ที่ศีรษะมีครอบพลาสติกเหมือนกับเครื่องประดาน้ำสวมทุกคน ข้างหลังมีหม้อออกซิเจน มีสายยางต่อจากจมูกมาเข้าเครื่องออกซิเจนและในครอบศีรษะนั้นมีเครื่องรับส่งวิทยุขนาดเล็กติดอยู่ สามารถพูดกันได้ในรัศมีหนึ่งกิโลเมตร ทุกคนสะพายปืนจรวด กล้องถ่ายรูป และกล้องถ่ายภาพยนตร์รุงรัง เมื่อลงมาพ้นจรวด ต่างก็กวาดสายตามองไปรอบๆบริเวณ แล้วเสี่ยหงวนก็กระโดดตัวลอย ร้องตะโกนขึ้นดังๆ ชัยโย เสียงของอาเซียก้องกังวานผิดปกติ และสะท้อนกลับติดๆกันหลายครั้ง ชัยโย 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 และที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ กิมหงวนกระโดดเบาๆเท่านั้น แต่ร่างของเขาลอยสูงขึ้นจากพื้นดินไม่ต่ำกว่าสองเมตร และลอยมาอย่างล่าช้าผิดปกติ เฮ้ย อาเสี่ยอุทานเบาๆ ยังไงกันเว้ยหมอ ทำไมตัวของกันจึงลอยขึ้นไปจนผิดสังเกต ดิเรกหัวเราะ
<laughs> กันบอกแล้วว่า โลกพระจันทร์มีขนาดเล็กกว่าโลกเรามากมาย ความดึงดูดจะมีน้อยกว่าโลกเรา เส้นผ่าศูนย์กลางของเราตอนอีเควเตอร์ในราว แปดพัน ไมล์ แต่ดวงจันทร์มีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง สองพัน ไมล์เท่านั้น คิดดูก็แล้วกันว่ามันเล็กกว่าโลกเราสักแค่ไหน แกลองกระโดดให้เต็มที่สิ ตัวของแกจะลอยลิ้วขึ้นไปในอากาศอย่างไม่น่าจะเป็นไปได้
กิมหงวนวิ่งปราดไปข้างหน้าและกระโดดเต็มแรง เหมือนกับกระโดดข้ามอะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกคนมองดูอย่างตื่นเต้น ร่างอันสูงชะลูดของอาเซียลอยขึ้นไปสูงเกือบสิบเมตร แล้วค่อยๆลอยลงมา กิมหงวนซวนเซไปข้างหน้าแต่ไม่ถึงกับหกล้ม เขาวิ่งเหยาะๆกลับมาหาพรรคพวกของเขา แต่ถึงกระนั้น เสี่ยหงวนก็วิ่งได้เร็วกว่านักวิ่งเร็วฝีมือเอกของโลกมนุษย์ ทั้งนี้เพราะความดึงดูดของโลกพระจันทร์น้อยนั่นเอง ชอบกลเว้ย กิมหงวนพูดพลางหัวเราะพลาง <laughs> กันกระโดดได้สูงและวิ่งได้เร็วผิดมนุษย์ เอ ชักสนุกซะแล้วล่ะเว้ย ดิเรกอมยิ้ม
แต่เราไปถึงโลกพระศุกร์ แกจะวิ่งได้เร็วหรือกระโดดได้สูงดีกว่าที่แกวิ่งหรือกระโดดในโลกเราเพียงเล็กน้อย เพราะดาวพระศุกร์มีขนาดใกล้เคียงกับโลกเรานั่นเอง เล็กกว่าโลกเราไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าสมมุติว่าสามารถไปดาวพระเสาร์แกจะกระโดดได้สูงจากพื้นดินได้อย่างมากก็เพียงฟุตเดียวเท่านั้น
อ้าว กิมหงวนอุทาน
ทำไมอะ เพราะดาวพระเสาร์ใหญ่กว่าโลกเราเกือบสิบเท่า มีความดึงดูดมากกว่าโลกเรา เออเหอ
นิกรคราง
ดูดสนั่นชนะ แล้วติ้งต่างว่าเราไปกระโดดที่ดวงอาทิตย์ล่ะ มีโดดไม่ขึ้นหรือ เพราะพระอาทิตย์ใหญ่กว่าโลกเราตั้งหลายล้านเท่า
ดิเรกว่า
ไปถึงดวงอาทิตย์แกก็ไม่มีโอกาสได้กระโดด เพียงแต่แกเข้าไปใกล้เท่านั้น ตัวของแกก็จะกลายเป็นเถ้าถ่าน เออ
นิกรสั่นศีรษะ
ผิดไปละ ก็หนุมานมันทำไมถึงกระโดดเกาะท้ายรถพระอาทิตย์ได้ล่ะ ตอนที่พระลักษณ์ถูกหอกโมกขศักดิ์ของกุมภกันยังไง
เจ้าคุณปัจจนึกหมั่นไส้เต็มทนก็ยกเท้าเตะก้นนิกรดังป้าบ
นี่แน่ ทีแรกก็พูดเข้าเรื่องเข้าราวดีหรอก ประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเละเทะแล้ว
นิกรหัวเราะ ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะ เจ้าแห้วเปรี้ยวปากเต็มทนก็กล่าวถามดิเรกขึ้นอย่างเคารพนบนอบ
รับประทาน ผมเรียนถามอะไรหน่อยเถอะขอรับคุณหมอ เราขึ้นมาจากโลกเราตั้งหลายวัน รับประทานทำไมถึงไม่เห็นนางฟ้าหรือเทวดาสักองค์ละขอรับ รับประทานหรือยังไม่ถึงสวรรค์
ดิเรกทำหน้าชอบกล
เอ็งอยากเห็นสวรรค์หรือ
ขอรับ จะคุยกับพระอินทร์ท่านสักหน่อย ถ้ายังไงจะได้ขอพรท่านบ้าง
ดิเรกหัวเราะกาก
<laughs> สวรรค์บนนี้ไม่มีเว้ย ถ้าเอ็งอยากเห็นสวรรค์กลับไปโลกเรา หาเวลาไปเที่ยวบ้านเจ๊หนอมก็แล้วกัน แล้วแกจะได้เห็นสวรรค์ชั้นโสรส
อุ๊ย รับประทาน นั่นมันนรกนี่ขอรับไม่ใช่สวรรค์ รับประทานไม่ไปละขอรับ ยาต้มยังรับประทานไม่หมด ทั้งขมทั้งคืน รับประทานความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก รับประทานก็สะพรึบพรั่งไปทั้งตัวเท่านั้นเอง รับประทานผมตั้งใจจะต้อนรับเหมันปีนี้ด้วยความสดชื่น อย่างไรเสียก็คงจะไม่ปวดร้าวระบมเหมือนปีที่แล้ว รับประทานหน้าหนาวปีก่อนผมสงสารอาเซียนเหลือเกิน
กิมหงวนหันมาค้อน ไม่ต้องมาสงสารข้าหรอกข้าไม่ใช่พ่อเองและเองก็ไม่ใช่ลูกข้า ดิเรกหัวเราะฮือฮือ
เฮ้อ พูดถึงเรื่องโรคซุกซน ทำให้กันอดนึกถึงเจ้าชายอาหเมดพระราชโอรสของท่านมหาราชารามสิงห์กฤษณาวดีไม่ได้เลย เฮ้ย
พลเอตโร
ขึ้นมาถึงโลกพระจันทร์แล้วท่านมหาราชายังติดตามมาด้วยเหรอเนี่ย
นายแพทย์หนุ่มยิ้มอายๆ ชวนคณะของเขาออกเดินทางไปจากพาหนะอากาศเพื่อถ่ายรูปถ่ายภาพยนตร์และทำการสำรวจพื้นพิภพอันเยือกเย็นของโลกพระจันทร์นี้ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ